ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ 10,000 Subscribe นะครับทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go ลงบำบัดลงบำบัด เอาเครื่องนี้ก่อนเลยแล้วกัน จุ่มสามให้มันรู้ไป ไม่มีแวว killer จะเดินมาหรือเปล่าวะ กระต่าย ใครซวยฮ่าฮ่าเดวิดคิงซวย ยังไง ข้ามแล้วไล่ต่อ ยังวนอยู่รอบนั้น เรียบร้อย ผมต้องช่วยว่ะทุกคน โหเสาขาวด้วย กระดิกว่าอยากออกใช่ไหม ไอ้เชี่ยเอ้ยชิบหายละ อุ้ย อุ้ย สวย thank you น้อง อ้าวแล้วไงมันแค้นเลยไงทีเนี้ย มีแทงเล่นไหมล่ะ ไม่มีเลย <laughs> เดินมาทำไมวะ มันจะเปิดตู้แล้วไม่มีเสียงหัวใจหรือเปล่าวะ โอเค เจอจิ๋ววาเลนไทน์ละ โอ้เครื่องนี้โดนสวิตช์เฉย ไม่มีกระเป๋าอ่ะ เอาไปปั่นเครื่องอื่นดีกว่า เฮ้ย แม่งเปิดตู้ตรงนี้ เปิดตู้ออร่า โอ้โห เฮ้ยใจเย็นดิน้อง อือหือ แม่งง้างเลย ไม่สนกูไม่แคร์ เอาเพื่อนไปโดดได้ไงเนี่ยใช่ละ อุ้ย เฮ้ยไปเลยมึงจะตายแล้วน้อง ผมมันเอาสุดว่ะ อันนี้โดนหลอก อุ้ย โดนละ อย่าน้องอย่า โอ้ เครื่องนี้กูจะเสร็จไหมเนี่ย เอาน้องดูหน่อย เออคิงตายละ ผมต้องฮิวก่อน จิวต้องเล่นสวย เชี่ยโดนไอ้นี่วะสวิต โอเค ให้เครื่องมันทำงานไป สวย แย่นี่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 แย่ ช่วยได้ปะวะ ช่วยได้ไหม โอ้โห เพื่อนเปิดประตูไว้เฮ้ยเพื่อนไม่ได้ช่วย ชิบหายละ ไม่มีลูกเอง แย่ อันนี้ยื้อให้แล้วนะแต่ว่า ไม่ได้ดูว่าเพื่อนอยู่ไหน เฮ้ย เจอกันน้อง <laughs> ผู้รอดมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น คือผมเอง นี่ไงเปิดตู้แล้วไอ้ อะไรนะ เก็บขวานแล้วจะไม่มีเสียงหัวใจนะครับแบบว่าตัวไม่พบนั่นเอง เห็นออร่าผู้รอดชีวิตโดนขวานอ๋อ เห็นปะสายแบบว่า สายตบไม่พบอ่ะมีออร่า อันนี้ก็ประตูปะประตูออร่า ประตูออร่า นี่เขาออร่าใส่ออร่านี่หว่า เชื่อกระต่ายใส่ออร่าว่ะ แล้วด่านแบบ ด่านนี้คือแบบ พวกแบบไมเคิลเล่นนะด่านเนี้ย ตึงเหมือนกัน แต่อย่างว่าล่ะผู้รอดชีวิตมีเพียงหนึ่งเดียวครับผม <laughs> คือผมนั่นเอง
ชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา